Retrieve Cult Artifact ข้อนี้เนี่ยเราจะต้องมาที่ The Spire ซึ่งเป็นหอคอยบนอันใหญ่กลางเกาะแล้วนะคะ เวลาที่มาเนี่ยให้ดูที่หอคอยเป็นตัวหลักนะคะ ให้ดูที่บันไดขั้นแรกของหอคอยนี้ค่ะ มันก็จะมีห้องหนึ่งอัน อันนี้เอาไว้เป็นหมุดเพื่อที่เราจะได้ไม่หลงกันนะคะ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาแล้วเดินขึ้นบันไดนะคะ พอขึ้นบันไดเลี้ยวซ้ายเข้าไปในห้องแล้วก็ไปให้สุดเลย ก็มากด interact นะคะ Steal Artifact จากนั้นก็จะผ่าน quest นี้ค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆ อยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite ก็สามารถไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator ที่อยู่ขวาล่างของจอนะคะ กดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย เมื่อเพื่อนๆพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กด Accept ได้เลย พอกด Accept แล้วมันก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ย มันก็จะบอกนะคะว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ ลามาใน Save the World ได้หมดเลย และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะ